ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว ร่วมให้กำลังใจการประกวดหนูน้อยนพมาศและนางนพมาศ สุดมันกับการแข่งขันชกมวยไทย เพลิดเพลินกับรำวงย้อนยุค มหรสพต่างๆ การแสดงของนักเรียน สนุกสนานกับสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ บ้านลม ร่วมชมการประกวดกระทงประดิษฐ์ และกระทงใหญ่ ประเภทสวยงาม ประเภทความคิด อลังการสุดยิ่งใหญ่กับการแสดง แสง สี เสียง และสื่อผสม ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเลือกซื้อสินค้าต่างๆ มากมายภายในงาน พร้อมลุ้นรับรถจักรยานยนต์ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าพลาด งานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ คณะผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะครูร่วมแสดงความยินดีแก่เทศบาลเมืองลพบุรีภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีหลังจากได้รับการคัดเลือกให้ได้รับโล่เชิดชูรางวัลวัฒนคุณาธรเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งห้าโรงเรียนซึ่งประกอบด้วยนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันมอบดอกไม้ แสดงความยินดี แก่เทศบาลเมืองลพบุรี ภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หลังจากได้รับการคัดเลือกให้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติรางวัล วัฒนคุณาธร
ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบแปด ปี กระทรวงวัฒนธรรมเป็นองค์กรหลักในการสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และสร้างสรรค์วัฒนธรรม เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรม การพัฒนาสังคมที่เข้มแข็ง อันนำไปสู่สังคมที่มีความสมานฉันท์ ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้น้อมนำพระปฐมพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องการสืบสาน รักษา และต่อยอดมาเป็นแนวทางดำเนินงานวัฒนธรรม ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี โดยยึดหลักธรรมาภิบาล บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนขับเคลื่อนภารกิจด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน และประเทศชาติ จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาคีเครือข่ายทั้งหมดระดับบุคคล และองค์กร เครือข่ายด้านวัฒนธรรมทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ได้แก่องค์กรบุคคลทางศาสนา คณะบุคคล สถาบันการศึกษา สภาวัฒนธรรมตลอดจนเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในการขับเคลื่อน งานวัฒนธรรมให้ประสบผลสำเร็จ กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้จัดมอบรางวัล วัฒนคุณาธรขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งรางวัลวัฒนคุณาธรหมายถึงรางวัลสำหรับผู้ทรงคุณประโยชน์ และสร้างความเจริญก้าวหน้า เพื่อยกย่อง เชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมที่ร่วมเป็นพลังขับเคลื่อน งานวัฒนธรรมให้เป็นที่ประจักษ์ นับเป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับผู้ได้รับรางวัล เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ โดยตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มอบรางวัลวัฒนคุณาธรไปแล้ว รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีบุคคล องค์กร ได้รับเลือกให้รับรางวัล วัฒนคุณาธร จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัล ได้แก่ประเภทเด็กหรือเยาวชน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย ประเภทบุคคล หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดดีเด่น แปด จังหวัด ผู้เกษียณอายุราชการ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย ข้าราชการพลเรือนดีเด่น สิบเอ็ด ราย โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธร ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบให้นางเยาวลักษณ์พรประเสริฐ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้รับรางวัลดังกล่าว ซึ่งนอกจากนี้ยังมีนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เข้ารับรางวัลวัฒนคุณาธร ประเภทเด็กและเยาวชน ซึ่งได้แก่เด็กหญิงกัญญรัตน์ ชอสันเทีย ซึ่งมีผลงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรม เช่นรางวัลพระราชทาน รองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะ ระดับประถมศึกษา ประเภททีม ห้า คน ประเภททีมหญิงล้วนระดับประเทศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ระดับประถมศึกษา ประเภท ห้า คน ประเภทหญิงล้วน ระดับจังหวัด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความสามารถพิเศษในการแสดงออก การใช้เครื่องดนตรีสากล ดนตรีไทย เพื่อสาธารณประโยชน์ งานสังคม ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม
ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลพบุรี และชาวเทศบาลเมืองลพบุรี ถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอีกรางวัล ที่เทศบาลเมืองลพบุรี ภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้รับมา สำหรับช่วงต่อไปเราจะไปชมช่วงสีสันท้ายข่าวค่ะ สีสันท้ายข่าวในวันนี้มีอะไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ สำหรับสีสันท้ายข่าวในวันนี้ไปดูพิธีไหว้ครูของนักเรียนโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จะมีความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะ ไปที่โรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยทางนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนตระหนักและระลึกถึงพระคุณของครู ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่นักเรียน เป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสอนให้นักเรียนมีความกตัญญูต่อครูอาจารย์ โดยทางโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้จัดพิธีไหว้ครูขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง โดยในพิธีก็จะมีความวุ่นวายเล็กน้อย เนื่องจากเป็นเด็กนักเรียนในระดับชั้นก่อนอนุบาล และชั้นอนุบาล ต้องมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้าง ครูประจำชั้นต้องคอยช่วยตลอดเวลา มีทั้งทำผ่านไหว้ครูตก โดยคุณครูต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ในการประคับประคองพิธีไหว้ครู ให้แล้วเสร็จไปได้ด้วยดี จนถึงตอนที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน ไม่รู้ว่าท่านประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทนานไปหรือเปล่า หรือว่าน้องๆนักเรียนหิวนมกันแน่ น้องๆนักเรียนก็ร้องไห้งอแง ตามประสาเด็กๆ เมื่อมีคนหนึ่งร้องไห้ น้องๆอีกหลายคนก็ร้องกันตาม จนคุณครูประจำชั้นต้องมาคอยปลอบอยู่นาน นานกว่าน้องๆนักเรียนจะหยุดร้องไห้ แหมลำบากคุณครูประจำชั้นไปอีกค่ะ
เศร้าเสียใจสนุกตรงไหนเสียน้ำตา ใช้เวลาเศร้าน้อยๆก็คงดี ฟ้าก็แสนไกลจ้องตรงไหนก็โสภี ดูสิดูสิว่าโลกใบนี้ช่างดีจัง
สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว ร่วมให้กำลังใจการประกวดหนูน้อยนพมาศและนางนพมาศ สุดมันกับการแข่งขันชกมวยไทย เพลิดเพลินกับรำวงย้อนยุค มหรสพต่างๆ การแสดงของนักเรียน สนุกสนานกับสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ บ้านลม ร่วมชมการประกวดกระทงประดิษฐ์ และกระทงใหญ่ ประเภทสวยงาม ประเภทความคิด อลังการสุดยิ่งใหญ่กับการแสดง แสง สี เสียง และสื่อผสม ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเลือกซื้อสินค้าต่างๆ มากมายภายในงาน พร้อมลุ้นรับรถจักรยานยนต์ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าพลาดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคละโวธานีปี หกสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม